คุณมองหาของใช้ดีๆเองให้เราดู
ในโรงเรียนมีอุปกรณ์มากมาย ทั้งลูกบอล เชือก หนังสือ สมุดสี และของใช้อื่น ๆ แต่ถ้าเก็บไม่เป็นระเบียบจะหายาก เสียเวลา และบางครั้งก็ทำให้ของชำรุดเสียหาย
ปัญหาไม่ได้แค่ความรก แต่ยังอาจทำให้เกิดอันตรายต่อเด็กๆ ของสำคัญเสียหาย และในเวลาฉุกเฉินก็หาของไม่เจอ
ลองเปลี่ยนจากการกองของไว้กับพื้น มาเก็บในลังทึบ Perfect Worlds ลังพลาสติกคุณภาพ แข็งแรง ทนทาน ผลิตในไทย ช่วยจัดหมวดหมู่ได้ง่าย และซ้อนเก็บได้เป็นระเบียบ
ใช้การแยกสีและติดฉลากทำให้หยิบใช้ง่ายขึ้น รู้ได้ทันทีว่าของอยู่ลังไหน เด็กๆ ก็สามารถช่วยหยิบของได้เองอย่างปลอดภัย
เมื่อเก็บเป็นระเบียบ ห้องเก็บของในโรงเรียนก็ดูสะอาด น่าใช้ ปลอดภัย และประหยัดเวลามากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน บ้าน หรือที่ทำงาน จัดเก็บง่าย ใช้งานสะดวก เลือกลังทึบ Perfect Worlds
คุณมองหาของใช้ดีๆเอง
1. การจัดหมวดหมู่ช่วยลดเวลาแยกอุปกรณ์ตามประเภท เช่น กีฬา การเรียน ทำความสะอาด จะทำให้หยิบใช้ง่าย ไม่เสียเวลาค้นหา
2. การเก็บของบนพื้นที่ไม่มีอะไรใส่ เสี่ยงต่อความเสียหายของที่กองกับพื้น มักโดนน้ำ ความชื้น หรือฝุ่น ทำให้ชำรุดเร็วขึ้น
3. สีสันช่วยจดจำง่าย ใช้ลังสีต่างๆ แยกประเภท เช่น สีเขียวแยกอุปกรณ์กีฬา
สีเหลืองแยกอุปกรณ์การเรียน
สีแดงแยกอุปกรณ์และชุดปฐมพยาบาล
สีน้ำเงินแยกของใช้ทั่วไป ผ้า น้ำยาทำความสะอาด
จะช่วยให้คุณครูและเด็กๆจำได้ง่าย
4. ติดป้ายชื่อฉลากทุกลัง การติดฉลากบอกว่ามีอะไรในลัง จะช่วยให้ไม่ต้องเปิดค้นทีละลัง ลดความสับสน
5. การซ้อนลังช่วยประหยัดพื้นที่ ห้องเก็บของโรงเรียนมักเล็ก การใช้ลังที่ซ้อนกันได้ จะทำให้พื้นที่ถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพ
6. ฝึกนิสัยความรับผิดชอบให้เด็กๆ เมื่อมีระบบเก็บที่ชัดเจน เด็กๆ จะเรียนรู้การเก็บของคืนที่เดิม ฝึกวินัยและความรับผิดชอบ
หาของใช้ดีๆเองให้เราดูแลคุณทุกนาที สินค้าพลาสติกเกรดพรีเมียมทนทานและเบาใช้งานได้จริง